สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีเครื่องซักผ้า สิบสาม กิโล LG Direct Drive Inverter นะครับ ปัญหาก็คือซักไม่จบโปรแกรมนะครับ แต่ทีนี้เวลาเราได้เครื่องมาเนี่ย เราก็ต้องเทสเครื่องก่อนนะครับว่า ปัญหาที่บอกว่าซักไม่จบโปรแกรมเนี่ย มันไปอยู่ใน ส่วนไหนของโปรแกรม ถึงซักไม่จบนะครับ แต่ตอนนี้พอเราจะเทสเครื่องเนี่ย อันดับแรกเลย ปัญหาที่เจอก็คือน้ำไม่เข้าเครื่องนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองมาตรวจเช็คดูนะครับว่าปัญหาอันดับแรกทำไมถึงน้ำไม่เข้าเครื่องนะครับ ครับตอนนี้ก็จะทดสอบ ในการซักนะครับ ก็ปรับมาในโหมดซักด่วนนะครับ แล้วก็กดสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวจะมาลองวัด ตรงไฟขาเข้าโซลินอยด์นะครับ ตอนนี้เครื่องมันกำลังทำการชั่งผ้าอยู่นะครับ ก็ในลักษณะถ้าเป็นปกตินะครับ ตอนเนี้ย โซลินอยด์มันต้องทำการเปิดการจ่ายน้ำเข้ามาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ เงียบไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็เปิดฝาล้างออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะวัด ไฟนะครับว่ามันมีเข้าโซลินอยด์หรือเปล่านะครับ ก็จะวัดทั้งสองตัวนะครับ มิเตอร์ที่ปรับไปก็เป็น ไฟกระแสสลับนะครับ เพราะว่ามันเป็นโซลินอยด์สองร้อยยี่สิบโวลต์ ก็เดี๋ยวจะวัดจากตัวนี้ก่อนนะครับ วัดที่ขาของโซลินอยด์ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันต่ออยู่ นี่ครับ เห็นที่มิเตอร์ไหมครับ มันมีไฟ จ่ายมานะครับ สองร้อย ยี่สิบแปด โวลต์ แต่โซลินอยด์ไม่ทำงาน ก็ น่าจะสันนิษฐานได้ว่า โซลินอยด์เขา มีปัญหานะครับ น่าจะเสีย เดี๋ยวเราจะมาลอง วัดค่าความต้านทานของ โซลินอยด์ดูนะครับว่า มันอยู่ที่กี่โอห์มนะครับ อของตัวที่เสียนะครับ ก็ตั้งมิเตอร์ไว้ที่โอห์ม ตัวนี้ที่ สันนิษฐานว่ามีไฟจ่ายมาแต่โซลินอยด์ไม่ทำงานนะครับ ก็วัดไปแล้ว ก็ไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งคาดว่าน่าจะไม่เสียนะครับ ก็จะดูลองวัดดูนะครับ เนี่ย สี่จุดสาม เค นะครับ หน่วยเป็น K ก็แสดงว่าตัวนี้ น่าจะเดี้ยงไปแล้วนะครับ ครับก็เดี๋ยวจะมาทำการเทสอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็จะใช้เป็นหลอดไฟนะครับ คีบไปที่ ซ็อกเก็ตของโซลินอยด์นะครับ ก็ดึงออกมา ในกรณีที่เพื่อนๆไม่มีมิเตอร์ ไม่รู้ว่าจะ test ยังไงนะครับ ก็ ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ อันดับแรกก็แค่ดูว่ามันมีไฟ จาก บอร์ดด้านล่าง ส่งมายังขั้วโซลินอยด์หรือเปล่า อย่างนี้นะครับ ถ้ามันมี ไฟส่งมาก็แสดง ไฟหลอดนี้ก็จะแสดงผลนะครับว่าติด แต่เมื่อกี้ที่เราวัดไปทีหนึ่งแล้วนะครับว่า มันมีไฟมาจ่อก็แสดงว่าบอร์ดด้านล่างสั่งงานได้ปกติ ก็ทำการเปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลของการสั่งงานจากบอร์ดนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ถ้า โซลินอยด์ของเขาปกติ มันก็จะทำงานเหมือนหลอดไฟอย่างนี้นะครับ ก็คือ จะทำการเปิดน้ำนะครับ หลอดไฟอันนี้ก็แสดง เป็นตัวแทนของโซลินอยด์นะครับ ก็แสดงว่ามันมีไฟ จ่ายมาเข้าแล้วนะครับ แต่โซลินอยด์ไม่ ไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาเปลี่ยนโซลินอยด์ดูนะครับ ครับสำหรับในการเปลี่ยนโซลินอยด์นะครับ อันนี้เราดึงปลั๊กออกแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนตัวนี้นะ ก็ให้หาไขควงแบนๆเนี่ยครับ มาแซะด้านล่างโซลินอยด์อย่างนี้นะครับ หา มุมที่มันงัดขึ้นนะครับ ก็แถวๆนี้นะ แซะเข้าไปให้มัน ดันขึ้นมา อย่างนี้แล้วก็บิดบิดซ้ายขวา อย่างนี้นะ พอมันเริ่มให้ตัวแล้วก็ค่อยๆค่อยๆดึงออก หมุนหมุน ก็ชักออกมา ก็ สังเกตเห็นได้ว่าโซลินอยด์เขามี การแตกร้าวด้วยนะครับตัวนี้ ครับเดี๋ยวก็จะเอาตัวใหม่ใส่ไป อย่างนี้นะ เวลาใส่ก็ ใส่ไว้ที่เดิมแล้วก็ ค่อยๆกดลง เดี๋ยวเราลองมาวัดค่าโอห์มของตัวนี้นะ ตัวนี้ก็ค่าโอห์มอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง เค โอเค เดี๋ยวลองใส่ซ็อกเก็ตแล้วเดี๋ยว จะลองเครื่องนะครับ ก็เลิกโหมดไปที่ซักด่วนเหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะลอง ซักเลยนะครับ ถ้าน้ำมันเข้าก็ ปกติก็คือซอยหน่อยทำงานได้ แต่อยากจะดูว่าที่แจ้งมาว่ามันมี error หรือซักไม่จบโปรแกรมเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ซักด่วน temp น้ำก็อยู่ที่ สี่สิบ องศานะครับ ก็เดี๋ยวจะกดสตาร์ทเลยนะ ตอนนี้ก็เครื่องเริ่มทำงานแล้ว นะครับ ตอนนี้ จะได้ยินเสียง วาล์วน้ำเปิดแล้วก็มีน้ำจ่ายมานะครับ นี่ครับ ตอนนี้มีน้ำจ่ายมาแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวอยากจะซักให้จบโปรแกรมไปเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ซักไปแล้วเวลาก็จะเหลืออีกสิบห้านาทีนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ยังไม่ เห็นเจอ error code หรือว่าเครื่อง มีปัญหาอะไรนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในโหมดของล้างนะครับ ตัวน้อยกำลังฟิลน้ำอยู่นะครับ ตอนนี้ ครับตอนนี้ก็เข้าสู่โหมดปั่นแห้งนะครับ เวลาก็จะเหลืออีกหกนาที ก็ตอนนี้ก็ยังไม่เจอ ปัญหาอะไรนะครับตอนนี้ ครับตอนนี้ก็เหลือหนึ่งนาทีนะครับในโหมด ปั่นแห้งนะครับ เดี๋ยวจะลองดูซิว่ามันจบ N เลยหรือเปล่านะครับ ครับตอนนี้ก็ ขึ้น N แล้วนะครับ ประตู ล็อกก็ปลดล็อกแล้วนะครับ เปิดได้ ครับเดี๋ยวตอนนี้ก็จะมาลองอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับก็เป็นโปรแกรม ซักผ้าทั่วๆไปนะครับก็จะมาปรับเป็นในโหมดของคอตตอนนี่นะครับ ตอนนี้ก็ใส่ผ้าไปแล้วนะครับใส่แป๊บไปแล้วนะครับ ก็เลือกมาเป็นโหมดนี้ นี่นะ ก็เทมตามนี้เลยนะ ไม่ได้ไปปรับอะไรมากก็กดสตาร์ทเลย อันนี้ประตูล็อกแล้ว ตอนนี้เครื่องชั่งผ้าอยู่นะครับ โอเคจะใช้เวลาซัก ในโหมดนี้สำหรับผ้าประมาณนี้ก็ห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับก็ตอนนี้ เริ่มฟิวน้ำเข้าแล้วนะครับ ในส่วนของฮีเตอร์ก็ทำงานนะครับนี่ก็ดูจากไหนก็ดูจาก กระแสที่เขาเพิ่มขึ้นนะครับก็คือฮีเตอร์ที่เรา ตั้งอุณหภูมิที่สี่สิบนี่ตอนนี้กำลัง ให้ความร้อนอยู่นะครับตอนนี้ เครื่องก็ยังซักปกตินะครับ ครับตอนนี้ก็ซักไปแล้วสิบนาทีนะครับตอนนี้เวลาอยู่ที่สี่สิบเจ็ดนะครับ ก็ ในโหมดฮีเตอร์เขาก็ หยุดทำงานมาแล้วนะครับอันนี้ก็คือ โหลดของมอเตอร์ที่ซักอยู่นะครับ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ในโหมดของ ปั่นนะครับรินเดินน้ำแล้วก็ปั่นนะครับ ก็ จะสังเกตได้ว่า ตอนนี้ถังจะมีการเขย่าเขย่านะครับ อ่านั่นก็หมายความว่าโช้ค น่าจะเสื่อมด้วยนะครับ อันนี้ผ้าน้อยนะครับยังเขย่าไม่เยอะ ครับตอนนี้ซักไปแล้วเหลืออีกสิบเจ็ดนาทีนะครับ อันนี้ก็กำลังล้างน้ำเปล่าอยู่ ก็สังเกตอีก ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันไม่มีการเซอร์วนน้ำกลับนะครับ นั่นก็หมายถึงว่าอันนี้คือเป็นของ LG เหมือนกันนะครับ เขาจะมีมอเตอร์อยู่สองตัว ในส่วนนี้จะเป็นมอเตอร์ drain เวลา drain น้ำออกก็จะใช้มอเตอร์นี้ ส่วนมอเตอร์นี้จะเป็นมอเตอร์ ที่เอาไว้สำหรับเป็นน้ำวนกลับนะครับก็จะมีสายยางแล้วก็กลับกลับไปหัวถังอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ได้ยินแต่เสียงมอเตอร์ แต่ไม่มีน้ำ ที่จะไป วนกลับหัวถังนะครับก็จะสังเกตจาก ในวิดีโอได้นะครับไม่มีน้ำกลับมานะครับตอนนี้ มีแต่เสียง เอ่อ วาล์วน้ำเข้ากำลังเปิดน้ำอยู่นะครับ ก็สังเกตมาเห็นตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับว่าเวลาซักเนี่ยเขาก็จะมีเสียง มอเตอร์วนกลับแต่ไม่มีน้ำวนกลับมานะครับก็ ไม่แน่ใจว่าตัวมอเตอร์มีปัญหาหรือว่า สายวนกลับของเขามันจะอุดตันนะครับ ก็เป็นไรเดี๋ยวอันนี้ จะทำการซักให้มันจบโปรแกรมไปเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาแก้ปัญหาทีละอย่างกันนะครับ ครับตอนนี้ เข้าสู่ในโหมดของ จะปั่นแห้งแล้วนะครับเนี่ย สปินแล้วนะครับเหลือเวลาสิบนาทีนะครับ เหลือเจ็ดนาทีสุดท้ายนะครับ เสียงที่ดังนี้ก็ ดังมาจากโช้คด้านล่างนะครับ ส่วนในการใช้โปรแกรมในการซักอันนี้นะครับก็ไม่เห็น ยังไม่เห็นว่ามันจะมี error หรือสะดุดตรงไหนนะครับ ก็เจอแต่ความผิดปกติก็คืออย่างเช่นอุปกรณ์โช้คหรือไม่ก็มอเตอร์ เซอร์น้ำกับหัวถังนะครับ ครับก็ตอนนี้ในโหมดปั่นแห้งก็เหลืออีกสามนาทีนะครับ ครับตอนนี้เสียงที่ดังเนี่ย ไม่ได้เกิดมาจากลูกปืนนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะจับถังให้เงียบๆพอจับถังแบบ ไม่ให้มันสะบัดก็ เงียบเลยนะครับเดี๋ยวพอปล่อยมือก็จะดัง ตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นที่ลูกปืนด้วยก็ไม่ใช่นะครับ ไม่ปล่อยมือแล้วนะ เสียงก็มาจากโช้คกันแล้วครับ ครับตอนนี้เหลืออีกหนึ่งนาทีก็จะจบโปรแกรม คัตตอนตรงนี้นะครับ ก็ ยังไม่เจอว่ามันจะ หยุดซักนะครับ ก็มันก็ทำงาน ปกตินะครับ ในในโปรแกรมของเขา อ่าตอนนี้ขึ้น N แล้วนะครับ ปลดล็อกประตู ครับก็จบ ในการซักโหมดนี้นะครับ ครับตอนนี้รู้สาเหตุแล้วนะครับว่าที่ลูกค้าแจ้งมาว่าซักไม่จบโปรแกรม นั่นก็คือ ตัวโซลินอยด์ที่เปลี่ยนไปตั้งแต่ ต้นคลิปนะครับ ตอนนี้ผมลองเอาตัวเก่าที่มันเสียใส่ไปดูก่อนแล้วก็ ทำการสั่งซักในโหมดของผ้าฝ้ายนะครับ ก็ ปล่อยให้เครื่องเขาทำงานไปได้ สักพักหนึ่งประมาณ ห้านาทีนะครับ ก็รอ จนมันขึ้นเป็น หนึ่ง อี นะครับ นั่นก็แสดงว่า โซลินอยด์ไม่ทำการจ่ายน้ำมา แล้ว pressure สวิตช์ pressure มันไม่สามารถจับแรงดันของน้ำได้ ในระยะเวลาที่ โปรแกรมเขากำหนดนะครับ มันก็จะแสดงผลเป็น โค้ด หนึ่ง อี นะครับ อันนี้ก็คือ โซลินอยด์เสียนะครับ อันนี้ก็น่าเป็นสาเหตุที่แจ้งมาว่าซักไม่จบโปรแกรมก็อาจจะแบบว่า ใส่ผ้าไปแล้ว กดฟังก์ชันแล้วก็กดสตาร์ทแล้วก็ ไม่ได้มาดูอีกเลย มาดูอีกทีก็จะขึ้นโค้ดอย่างนี้นะครับ อันนี้สันนิษฐานนะฮะ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เจอปัญหาที่แท้จริงแล้วนะครับ ก็คือโซลินอยด์น้ำเข้า เสียนะครับ ก็อาจจะเป็นการสื่อสารทำความเข้าใจกับลูกค้านะครับว่า มันเป็นยังไงก็เลยต้องมาทดลองอย่างนี้นะครับ สำหรับการในการขึ้น หนึ่ง อี นี่ก็ ปัญหาที่พบก็โซลินอยด์เสียนะครับ ครับก็ใน error code หนึ่ง อี นะครับ เขาก็จะกระพริบตัว หนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับ ก็คือ no inlet ก็อาจจะสันนิษฐานได้สองอย่างก็คือ น้ำเข้า ก็คือช่องน้ำเข้ามันสกปรก กับโซลินอยด์ไม่จ่ายน้ำนะครับ ก็ ลองตรวจเช็คดูนะครับ โซลินอยด์อาจจะดี แต่ช่อง น้ำเข้าอาจจะสกปรกนะครับ ก็ no inlet นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะจบไปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าก็จะมาทำการ ถอดล้างเครื่องทั้งหมดนะครับ เพราะว่าลูกค้าลูกค้าแจ้งมาให้ทำการถอดล้างได้เลย แล้วก็ส่วนที่มันเป็น สนิมหรืออะไรเงี้ยเขา แจ้งมาให้ทำการ รีโนเวท เครื่องนี้ใหม่ได้ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ